ก็สวัสดีครับเดี๋ยวก็ช่องสาวดั้มซิ่งครับ คลิปนี้พามาดู ฝีมือคนไทยครับ เป็นรถตัดอ้อยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแทรคนะครับ เหมือนช่วงล่างรถเกี่ยวเลยครับ แต่น่าจะเป็น เหมือนโซ่ PC 60 ได้ไหม น่าจะเป็น D2 ครับ ฝีมือคนไทยครับ ทำได้ไง คิดได้ไงครับ ชุดนี้ก็ น่าจะเป็นชุดลำเลียงครับ ชุดลำเลียง ดูครับ ดูกลไกครับ เป็นมอเตอร์ครับ เป็นมอเตอร์ไฮดรอลิก ก็น่าจะ <laughs> ดูไม่ออกเลยครับ แล้วก็มีชุดหัวแหวกเหมือนนอกเลย เป็นเกลียว อ๋อ ตัวนี้ยกได้ครับ มันยกได้ ยกขึ้น แล้วก็ลำเลียง
จะดม
อธิบายหน่อยครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
จะถ่ายผมมาแต่
เดี๋ยวแปลงเนี่ยลงเข้าไปตรงนี้ครับเนี่ยทางเนี่ย
อ๋อใกล้ๆนี่แหละครับ
ทางลงนี่ครับ
ตัวนี้ตัดได้ครับ
ตัวนี้ตัดได้ครับ แต่ว่าไม่มีหม้อแบต
อ๋อ
มันไม่มีตัวสางไฟก็เลยไม่ได้เอาไป
โอ้เสียดายครับ
อ๋อ
มันเป็นตัวต้นแบบครับ
เสียดาย
อันนั้นมีเจ้าของละ
ถ้าขายเท่าไหร่ครับ
นี่นะ
ตัวนี้
อันนี้ถ้าทำใหม่2.6 ล้าน
2.6 ล้าน
อืม ตู้แอร์ด้วย
ตัวเอ อันนี้มันตัดได้เรียบร้อยหมดแล้วรถตั้งแต่ปี2 ปีที่แล้วแล้ว
อ๋อ
อืม
นี่อันนี้ มาเข้าท่าดี
เมื่อก่อนมันไม่ได้เน้นสางใบไง
อืม
ก็เลยไม่ได้ทำตัวสาง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือต้องสะอาดหมด
ต้องสะอาดหมดครับ
เห็นว่าไอ้ของ ที่ว่าอยู่ชัยนาท
อ๋อ นี่ชุดตัดนะครับ
เออสามารถ เออช่างหนุ่มออกไปแก้ใหม่หมดเลยเพราะว่า
ก็จะเป็นชุดยอยกระปุกมาครับ โอ้
แต่ครั้งนั้นก็มีเจ้าของ
เป็นมอเตอร์ไดกินหรือเปล่าครับนี่
อันนั้นรถปีที่แล้ว
ดูกลไกมันครับ
มีตัวสาง เหลือ
เสียดายครับ ไม่มีแบต <laughs> เงืดหลายครับ ก็จะเป็นชุดถังไฮดรอลิกชุดกระบอกยก
ถ้าอย่างคันนี้ราคาเนี่ย
ต้องมี2 ล้านกว่านะ
ล้าน
ก็เป็นช่วงล่างรถเกี่ยวครับ
ล้าน
ล้อนำก็เป็น16ครับ
แล้วเฮียก็
โซ่ D2 ธรรมดา โรลเลอร์ D2 เหมือนกันหมด เหมือนช่วงล่างรถเกี่ยว
ทีแรกผมนึกว่าจะถอยหลังไป เออ
อ๋อ มีหม้อแบตนี่ครับ แล้วไม่มีครับ โอ้ อยากเห็นมากเลยครับ
เราจะประกอบให้ได้เลย
มันลำเลียงมายังไงครับ ดูครับ มันก็จะลำเลียงอ้อยมา
นี่เครื่อง175เครื่องดูสาร
อ๋อ ดูซานแล้ว
ครับ
มันติดไม่ได้แล้วพี่ ทำไมมีหม้อแบตอยู่
ไฟมันหมดครับ
พี่สันชาร์จดิ ดูครับ ชุดปั๊มครับ แต่ก็จะเป็นปั๊ม นี่ครับมึง ก็เป็นเหมือนรถตัดอ้อยแหละครับ ที่จะเป็นชุดยอยชุดกระปุกมา แล้วก็โยงเป็นยอย ไม่ดูปั๊มครับ เครื่องดูซาน175ครับ เดี๋ยวมันน่าจะมาแบบ ตัวนี้ยกปากขึ้นแล้วก็ตัด ลำเลียงเป็นต้นมาเนี่ยโอ้นี่ครับ มันลำเลียงเข้าเป็นต้นเลยครับ2.6 ล้านครับ จะเป็นชุดมอเตอร์ลำเลียง1 2มอเตอร์เยอะมากครับ นี่ก็มอเตอร์3 4อันนี้ก็มอเตอร์5 6 7 8 9 10มอเตอร์10 11เอาเรื่องเหมือนกันครับโอ้เสียดายครับ ที่ได้เถ้าแก่บอกว่าไม่มีแบตครับ ฝีมือคนไทยครับไม่ธรรมดาครับเสียดายครับ เสียดายไม่มีโอกาสได้ดู คันนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องควบคุมบ้างครับ
มันขึ้นมาพอดี
ยังน่ารักครับห้องคนขับ ต้องมีวิชานะครับสะดอกก่อนแม่มึง เบาะนั่งยังเป็นของฟอร์ดอ่ะ ดู control ครับ แอร์นะครับตีแอร์นะครับไฟ นี่สาย control ธรรมดา เบรกมือก็มีนะครับ เบรกมือ
นี่ตัวเดินหรือเปล่าท้ายกว่า
น่าจะเป็นตัวเดินเนาะ เอาเท้าเหยียบเอาก็ได้ เนี่ย
ไม่อันนี้มันเกี่ยวได้ไหม
ไม่มีแบตไม่มีแบต แบตไม่มีไฟเสียดายมากครับ อุตส่าห์มาไกลจากบุรีรัมย์ เอาให้ FC ได้ดูเป็นแนวทางก่อนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัดอ้อยต้นนะครับอ้อยต้น ชุดถัง ก็อยากเห็นหน้างานจริงเหมือนกันครับ แต่ดูเหมือนน่าจะมีชุดลำเลียงครับ เป็นไอเดียคนไทยครับ น่าสนับสนุนน่าไปต่อครับ เพราะว่า บางที ตอนนี้นอกก็7 ล้านครับ7 ล้าน 4-5 ล้านนี้แทบจะเกี่ยวไม่ได้ครับ ต้องมี7 ล้านถึง12 ล้านครับ แต่ถ้ามันไปดีไป work ก็น่าสนับสนุนน่าต่อครับอย่าเพิ่งตัดสินว่าอะไรดีไม่ดีครับ ต้อง ครั้งแรกอ่ะมันอาจจะไม่ดีที่สุดครับ มันต้องมีการ
ก็ไปถ่ายมา
ปรับปรุงพัฒนากัน
เดี๋ยวครับ
โอ้ลงทุนเยอะเหมือนกันครับ แต่หน้าดูหน้าน่าจะหนักครับ
อ๋อไฮดรอลิก
ตัดหน้าแล้วก็ปล่อยหลัง
ประมาณไฮดรอลิก
อ๋อถังน้ำมันไฮดรอลิก
ระบบส่งกำลังมันอยู่ที่นี่หมดเลย
อ๋อ
เปลี่ยนต้องนี้ปั๊มไฮดรอลิก
อ๋อ
ที่นี่หมดระบบนี้อยู่ที่นี่หมดใช่
2.6 ล้านครับ ประมาณนะครับประมาณ ชุดนี้ก็จะยก ตัวนี้น่าจะลำเลียงชุด ตัดยอดครับ ตัวนี้ตัดยอด ลำเลียงอ้อยเข้าไปตัดยอด มีโซ่ลังปรับระดับครับ มีหัวกระทู้ครับ
อันนี้คนเอา
อ๋อแดด ตู้แอร์ด้วย
ใช้ได้แล้วล่ะ
ใช้ได้หมดทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้ทำตัวสองใบไว้
เพราะว่า2 ปีที่แล้วเขาไม่ต้องสารไง
เดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยน
ก็เดียว ก็เลยออกไปตัดไม่ได้เลยไปกองไม่ได้
อ๋อ อันนี้คือมันใช้งานได้ปกติครับ
ปกติครับ
แต่ว่าแค่ไม่มี
แต่แค่ได้ขายไปเลย คันนี้ยังไม่ได้ขายอ๋อเอาไว้เป็น
อ๋อไม่ขายคันนี้ไม่ได้ขาย
คันนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบอ่ะยังไม่ได้ขายครับ
มันต้องมีการพัฒนาคันที่สองเนี่ยมันถึงจะใช้ชัดเจน
ก็ต้องรอดูต่อไปครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมารีวิวตอนทำงานให้ดูครับวันนี้ไม่ได้ครับ ดูแค่โครงสร้างแล้วก็บอดี้การทำงานครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามด้วยครับ
กำลังจะลงไร่อ้อย
สวัสดีครับ